นูนเยสเจ็บแฟนหงส์ก็ว้าวุ่นเลย คลิปนี้เรามาตามเรื่องราวของอาการบาดเจ็บของดาร์วิน นูนเยสกันครับ ว่าจะมีผลต่อการลงเล่นในเกมกับ Wolves แทมตันในคืนวันเสาร์หรือเปล่านะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และคอมเมนต์กันเข้ามานิดนึงครับ วันนี้ผมอยากจะถามทุกท่านว่า สาม กองหน้าในใจของคุณนะครับที่คุณจะจัดให้เป็นตัวจริงในเกมนัดเจอ Wolves คุณจะเอาใครลงเล่นบ้างนะครับเลือกมานะฮะกักโปนูนเยสซาร่าดีอาร์โจตาลองเลือกมานะครับถ้าไม่อยากพิมพ์ชื่อขี้เกียจพิมพ์ยาวพิมพ์เบอร์เสื้อมาก็ได้นะครับผมอ่ะมาเข้าเรื่องกันครับไปเกิดอะไรขึ้นล่ะเจ้าดาวินเจ้านูนทำไมถึงมีอาการบาดเจ็บนะครับเขาบอกว่าดาร์วิน นูนเยสเนี่ยนะครับถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงครึ่งแรกของเกมที่อุรุกวัยนั้นพ่ายต่อเอกวาดอร์นะครับแต่ผู้จัดการทีมอย่างมาเชโล บิเอลซาเนี่ยก็ได้เคลื่อนไหวนะครับแล้วก็บอกว่าเอ้ยเขาเปลี่ยนออกเนี่ยเพราะว่ากลัวจะเจ็บมากกว่าเดิมนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับอาจจะต้องลุ้นกันอย่างเหงื่อตกเลยนะครับกับการที่ จะลุ้นให้ดาร์วิน นูนเยสนั้นกลับมาลงเล่นในพรีเมียร์ลีกในสุดสัปดาห์นี้ครับหลังจากที่ผู้จัดการทีมอุรุกวัยนะครับอย่างมาเชโล บิเอลซาอ้างว่ากองหน้ารายนี้เนี่ยมีอาการเจ็บปัญหากล้ามเนื้อบางส่วนนั่นเองนะครับนูนเยสนะครับได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครั้งที่สองติดต่อกันให้กับทีมชาติอุรุกวัยในคืนวันอังคารที่ผ่านมานะครับหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในเกมกับชิลีเมื่อวันเสาร์นะครับซึ่งเขานั้นทำได้ถึงสองแอสซิสต์ด้วยกันแต่เจ้าตัวเนี่ยนะครับก็ถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งของการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเมื่อวานนี้นะครับแม้ว่าณตอนนั้นเนี่ยเกมจะเสมอกันอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งก็ตามนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับมาเชโล บิเอลซาซึ่งได้รับเป็น แต่งตั้งเป็นผู้จัดการทีมยักษ์ใหญ่ในอเมริกาใต้ทีมนี้นะครับก็ได้อธิบายและก็แถลงข่าวหลังเกมนะครับว่าเขารู้สึกว่าจำเป็นนะครับจำเป็นที่จะต้องถอด กองหน้าลิเวอร์พูลรายนี้ออกนะครับเนื่องจากมีการเห็นได้ชัดนะครับว่ามีปัญหากล้ามเนื้อเล็กน้อยครับ เขาบอกว่าอย่างนี้ครับเขาบอกว่าดาร์วินเนี่ยมีปัญหากล้ามเนื้อบางอย่างนะแล้วก็มาทำให้เขานั้นเล่นได้ไม่เต็มที่ครับ เบียซ่ากล่าวหลังกับเกมที่แพ้ต่อเอกวาดอร์สองต่อหนึ่ง ผมคิดว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนเขาออกเพราะว่าเขาทำงานหนักเกินไปในนัดที่แล้วนะครับดาร์วิน นูนเยสนั้นลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกให้กับลิเวอร์พูลทั้งสี่เกมในฤดูกาลนี้และได้ลงเป็นตัวจริงนัดแรกในเกมที่พบกับแอสตันวิลล่าก่อนพักเบรกทีมชาติอันเป็นผลมาจากการที่ทำผลงานได้ดีในเกมชนะนิวคาสเซิลเมื่อสัปดาห์ก่อนนู้นนะครับผม สำหรับผมเนี่ยเราวิเคราะห์ข่าวกันต่อแล้วกันสำหรับผมผมรู้สึกว่าไม่น่าจะเจ็บอะไรมากนะครับผมเผลอๆเนี่ยก็อาจจะเป็นอาการที่เจ็บนะครับบ้างเล็กน้อยมาตั้งแต่ก่อนทีมชาติแล้วนะครับแล้วก็น่าจะมาแสดงอาการ หลักๆเลยเนี่ยในเกมที่เล่นเพื่อที่ ยิงเอ่อแอสซิสต์สองประตูในเกมกับชิลีเกมนั้นเนี่ยเขาเล่นเกือบจะครบ ตลอดทั้งเกมเลยนะครับก็เลยอาจจะทำให้มีอาการ กล้ามเนื้อบางส่วนนั้นมีผลมาได้นะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่า บิเอลซ่าเองเนี่ยก็น่าจะ ถอดเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่าน่าจะกลัวดาร์วินนั้นเจ็บนะครับแล้วก็อาจจะกระทบกับทีมลิเวอร์พูลด้วยนะครับเขาก็คงไม่ได้ต้องการอยากจะใช้งานจนนักเตะเจ็บนะครับผมรู้สึกว่าถ้าตามจากข่าวเนี่ยไม่น่าจะเจ็บ ร้ายแรงรุนแรงอะไรมากแต่คิดว่าไม่น่าจะได้ลงเป็นตัวจริงต่อเนื่องในเกมที่ลิเวอร์พูลพบกับ Wolves นะครับหรือถ้าจะได้ลงเนี่ยก็อาจจะต้องก่อนเกมภายในแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยถึงจะ confirm ได้นะครับแต่เอาจริงๆแล้ว มันไม่ควรจะเสี่ยงนะครับมันไม่ควรจะเสี่ยงเพราะว่ากักโปโจต้าซาร่า พวกเนี้ยก็ยัง เล่นได้นะครับดิอาสนะก็ยังเล่นได้ดังนั้นถ้าดาร์วินมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยเนี่ยไม่ต้องเสี่ยงดีกว่าเดี๋ยวค่อยปล่อยลงมาสัก สามสิบนาทีสุดท้ายของเกมถ้าเกมมันตื้อๆตันๆหรือว่าผ่านช่วงเข้มข้นของเกมไปแล้วยิงขาดไปแล้วอะไรเงี้ยค่อยส่งลงเล่นก็ได้นะครับ มันมันไม่มีความจำเป็นนะครับที่มันจะต้อง เอ่อเสี่ยงในการเอาลงเพราะว่า ความยอดเยี่ยมในแดนหน้าของเราเนี่ยมันฝากผีฝากไข้ได้มันพึ่งพาได้นะครับดาร์วินไม่ยิงก็เดี๋ยวมีคนอื่นยิงเดี๋ยวมีโจต้าเดี๋ยวมีดิอาสเดี๋ยวมีซาร่ายิงฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้อง ฝืนใช้ดาร์วิน นูนเญซนะครับแล้วก็ การที่มีกักโป ลงมาก่อนเนี่ยก็จะทำให้การขับเคลื่อนการเชื่อมต่อเกมในแดนกลางนั้นไหลลื่นมากขึ้นนะครับอย่างที่บอกไปว่า เออสองคนนี้มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันมันเป็นกองหน้าคนละสไตล์นะครับการใช้กักโปเนี่ยกักโปเขาก็จะมีการลงมาเชื่อมกับแดนกลางค่อนข้างที่จะเยอะนะครับดึงตัวประกบลงมาได้นะครับลงมาเป็นอีกหนึ่งมิดฟิลด์อีกคนหนึ่งได้นะครับทำให้เกมมันหลากหลายขึ้นนะฮะแล้วก็เขาจะ warp เก่งครับเขาจะ warp ไปตอนแรกๆเนี่ยเพิ่งจะ บางจังหวะเนี่ยอยู่กองกลางอยู่ดีๆลงมาไล่บอลลงมาอะไรอยู่ดีบางทีพอขึ้นไปเล่นเกมรุกปุ๊บกักโปไปอยู่ในจุดในพื้นที่ของตำแหน่งที่เบอร์เก้าควรจะอยู่ก็มีนะครับก็คือเป็นนักเตะที่ วิ่งขึ้นวิ่งลงสลับ เข้าหาพื้นที่อันตรายได้ดีนะครับ คือ move เก่งเป็นกองหน้า move เก่ง ขณะที่ดาร์วินเนี่ยไม่ได้เป็นนักเตะที่มีส่วนร่วมกับเกมในการดึงตัวประกบลงมาเชื่อมเกมมากเท่ากักโป แต่เขาสามารถที่จะดึงตัวประกบได้ วิ่งหาช่องได้ดีนะครับ วิ่งทำทางให้เพื่อนจ่ายเนี่ยเหมือนที่เห็นในเกมกับ นิวคาสเซิลเนี่ยวิ่งทำทางวิ่งทะลุช่องให้ซาร่าจ่ายอะไรแบบนี้คือเขาเขาค่อนข้างที่จะวิ่งหาช่องเก่ง แล้วก็มี Impact นะครับในการจบสกอร์ได้ดีกว่ากักโปนะครับ คือ ถ้าบอลมันอยู่ในจุดในพื้นที่ที่ใช่จุดในพื้นที่ที่ควรจะสับไกยิงประตูเนี่ยนูนเยสเนี่ยมี Impact มากกว่ากักโปนะครับดังนั้นมันก็เป็นทางเลือกที่ดีทั้งคู่อยู่ที่ว่าเกมไหนจะใช้อะไรนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า จากข่าวเนี่ยไม่น่าจะเจ็บเยอะ แต่ก็ไม่ควรจะเสี่ยงที่จะเอาลง เอาคนอื่นลงก่อนได้นะครับผมในเกมที่เจอกับ Wolves นั่นเองนะครับผมอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวสั้นๆ อัปเดตกันนะครับในวันนี้ แล้วก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะได้เจอคลิปใหม่ๆนะฮะแล้วก็ อย่าลืมคอมเมนต์ครับว่า สาม กองหน้าในใจคุณที่คุณจะจัดลงไปเจอกับ Wolves เนี่ยมีใครบ้าง ชื่อก็ได้ แล้วก็ เบอร์เบอร์เสื้อก็ได้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้ากับผม ออดี้ แอนฟิลด์ You Never Walk Alone ครับ